สวัสดีครับทุกท่านหลังจากห่างหายไปนานนะครับน้ำมันแพง เรามาดูว่า มิวเอ็กซ์ 3.0 เป็นไงมั่งกับสถานการณ์น้ำมันที่มันแพงแบบนี้นะครับ ตอนนี้ราคาน้ำมัน B7 ก็ปาไปลิตรละ 35 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของเจ้ายักษ์ใหญ่ Elegant 3.0 กันดีกว่าว่าเป็นยังไงมั่งกับสถานการณ์แบบนี้ วันนี้เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดสดๆร้อนๆก็เลยมาอัปเดตให้ดูนะครับ หลังจากวิ่งต่างจังหวัดมา 500 กว่ากิโลนะครับ ความเร็วเฉลี่ยที่ใช้ก็อยู่ประมาณ 78 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะแต่วิ่งจริงก็อยู่ที่ 120-140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านิดหน่อยนะครับในบางช่วงจังหวะ แต่ตัวเลขโดยรวมเนี่ยก็จะรวมมาหมดไม่ว่าจะเป็นการจอดติดไฟแดงหรืออะไรต่างๆนะ แต่ถ้า คำนวณจากระยะทางที่วิ่งได้ทั้งหมด 519 กิโลเมตรนะครับหารด้วยอัตราสิ้นเปลือง ของระบบที่บอกว่า 13.6 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยก็จะได้ตัวเลขน้ำมันที่ใช้ไปของการวิ่งครั้งนี้ 38.16 ลิตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาปริมาณน้ำมันที่ใช้ไปคูณด้วยราคาของน้ำมันนะครับ ก็จะได้ตัวเลข ราคาน้ำมันที่เราใช้ไปในการวิ่ง 519 กิโลเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ 2 บาท 57 สตางค์ต่อ 1 กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นอัตราการ สิ้นเปลืองที่ รับได้นะครับสำหรับรถ เครื่อง 3.0 นะครับที่ ใครๆคิดว่ามันน่าจะเปลืองน้ำมันมากกว่านี้ นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยเฉพาะการวิ่ง ทางไกลนะครับ แต่ถ้าเราสามารถควบคุมความเร็วให้อยู่ประมาณ 80-120 ได้นะครับ ตัวเลขก็จะสวยกว่านี้นะครับ เพราะผมเคยทำตัวเลขได้สวยๆมารอบหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณ 15 ถึง 16 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ตอนนั้นคือ วิ่งไม่ได้รีบร้อนนะครับ ก็ ท่านใดที่สามารถทำตัวเลขได้ดีกว่านี้นะครับ มีวิธีการดีๆ ก็อย่าลืมเมน ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ผมจะได้นำไป ลอง ใช้ดูหรือว่าใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้จะได้เอาไปปรับใช้กับ เจ้ายักษ์ใหญ่ของตัวเองดูนะครับ แต่ตัวเลขประมาณนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่สวยงามอยู่นะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ ใครที่ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้กำลังใจนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็อย่าลืมเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เผื่อจะได้แชร์ประสบการณ์ให้ เพื่อนๆที่ใช้ มิวเอ็กซ์ ด้วยกันได้รับรู้ได้เอาไปปรับใช้นะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ